ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง ลางเนื้อชอบลางยา พ่อแม่พาลูกไปกินข้าวที่ภัตตาคาร แต่ลูกกลับบอกว่าอยากกินบะหมี่รถเข็นริมถนน นักร้องดังกระฉ่อนโลก อยากเป็นสไปเดอร์แมน เกิดเป็นผู้ชาย แต่อยากเป็นผู้หญิง เป็นคนไทย แต่อยากไปตายที่ญี่ปุ่น ที่บ้านมีรถหลายคัน แต่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานมากกว่า มีบ้านหรูอยู่สบาย แต่กลับใช้ชีวิตแบบนักผจญภัย เป็นเจ้านาย แต่ชอบแต่งตัวเหมือนเป็นลูกน้อง เป็นฝรั่ง แต่ชอบกินอาหารไทยอีสาน เขาปรนเปรอเธอด้วยเงิน แต่เธอกลับเอาเงินที่ได้มาไปปรนเปรอชายอื่น คนผิวขาว อยากเป็นคนผิวดำ คนเราเป็นทุกข์เพราะไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ จึงพยายามไขว่คว้า หาสิ่งที่ตนปรารถนามาครอบครอง บางครั้งถึงกับต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงก็ยอม ความทะยานอยากมันฉุดกระชาก ลากเราไปแสวงหาสิ่งที่ปรารถนาไม่รู้จักจบจักสิ้น มีแต่ความพอเพียงเท่านั้น ที่จะหยุดความทะยานอยากได้ ทำอย่างไรจึงจะมีชีวิตที่พอเพียง และสิ่งที่จะต้องทำคือ การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้ได้ เมื่อเรายอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ ความพอเพียงก็จะปรากฏขึ้น เมื่อความพอเพียงปรากฏขึ้น ความทุกข์อันเกิดจากความทะยานอยากก็หายไป